สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คิดเหนือกระแสนะครับซึ่งเขียนโดยรองศาสตราจารย์เสรีวงษ์มณฑาคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับไทยโพสต์ อิสระภาพแห่งความคิด วันนี้เป็นฉบับวันอาทิตย์ที่ 11 เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2567 นะครับ อาจารย์เสรีให้ชื่อว่าจะดิ้นอย่างไร ก็ไปไม่รอด เนื้อหาใจความเริ่มต้น อาจารย์เสรีบอกว่าอย่างนี้ครับ ก่อนที่จะถึงวันที่ 7 สิงหาคม 2567 ซึ่งเป็นวันที่ศาลรัฐธรรมนูญจะอ่านคำวินิจฉัย ชี้ชะตาพรรคก้าวไกลว่าจะถูกยุบหรือไม่ถูกยุบเนี่ยนะครับ พรรคก้าวไกลเนี่ยมีการดิ้นรนกันมากเหลือเกิน ดิ้นรนในลักษณะเหมือนกับหมาจนตรอก คือมีความพยายามในการหาตัวช่วย เข้ามาแก้ต่างในประเด็นต่างๆมากมาย แต่แล้วในที่สุดเนี่ยพวกเขาพรรคก้าวไกลก็ไปไม่รอดเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญได้อ่านคำวินิจฉัย เมื่อเวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 7 เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2567 เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเริ่มจากการที่ก้าวไกลใช้เรื่องการแก้ไขหรือการยกเลิกมาตรา 112 เอามาเป็นนโยบายในการหาเสียง ซึ่งการกระทำดังกล่าวนั้น ทำให้มีผู้ไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ของประเทศไทยเรา แล้วศาลรัฐธรรมนูญก็มีข้อวินิจฉัยว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยเป็นการเซาะกล่อนบ่อนทำลาย สถาบันพระมหากษัตริย์ให้ชำรุดทรุดโทรมด้วยคะแนน 9-0 และมีคำสั่งห้ามไม่ให้มีการกระทำในลักษณะดังกล่าวอีก แต่ดูเหมือนว่าก้าวไกลเนี่ยจะไม่หยุดการกระทำลักษณะที่ว่านี้ ท่าทีของแกนนำแล้วก็บรรดาด้อมต่างๆยังมีการพูดจาแซะกระแนะกระแหนพระราชวงศ์ในเรื่องต่างๆอยู่เรื่อยๆ รวมถึงการแสดงออกทางด้านพฤติกรรมต่างๆในวันเฉลิมพระชนมพรรษาของในหลวง มีนายกรัฐมนตรีคนหนึ่ง บอกว่าถ้าหากมีการยุบพรรคก้าวไกลจะไม่เป็นผลดีกับประชาธิปไตยของประเทศไทย หมายความว่าถ้าหากจะเป็นประชาธิปไตยจะต้องไม่ยุบพรรคที่ทำผิดกฎหมายอย่างนั้นใช่ไหม อาจารย์เสรีตั้งคำถามอย่างนี้นะครับ นักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ย ประชาชนเลือกเข้ามาแล้วยังไงจะทำผิดกฎหมายยังไงก็ได้เหรอ อำนาจตุลาการไม่ควรไปทำอะไรเขาเลยเพราะว่าเขามาจากการเลือกตั้งของประชาชนคือถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นเนี่ย เราก็คงไม่จำเป็นต้องมีศาลกันอีกต่อไปไม่ว่าจะเป็นศาลอะไรก็ตาม คนที่ประชาชนเลือกเข้ามา จะทำอะไรก็ได้จะผิดหรือจะถูกก็ไม่อาจไปเอาผิดเขาได้เพราะว่าประชาชนเนี่ยเลือกเขาเข้ามา ถ้าหากว่าใช้อำนาจตุลาการหรือกระบวนการทางกฎหมายไปจัดการกับพวกเขาแสดงว่าฝ่ายตุลาการเนี่ยไม่เป็นประชาธิปไตยอย่างนั้นหรือเปล่า ถ้าเกิดตรรกะวิบัติขนาดนี้เนี่ยต่อไปคนที่เป็นสสที่มาจากการเลือกตั้งจะไม่มีใครถูกลงโทษตามกบินบ้านกบินเมืองกันเลย อาจารย์เสรีบอกว่ามีศาสตราจารย์ทางด้านกฎหมายอีกคนหนึ่ง บอกว่าก้าวไกลเนี่ยยังไม่ได้ล้มล้างการปกครอง ยังไม่ได้ล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ดังนั้นยังไม่สามารถยุบพรรคก้าวไกลได้ อาจารย์เสรีอธิบายอย่างนี้ครับ การพูดแบบนี้เนี่ย จะต้องรอให้มีการล้มล้างให้สำเร็จแล้วจึงจะมาหาทางลงโทษพวกเขาอย่างนั้นเหรอ กฎหมายเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะบทลงโทษคนที่ทำความผิดสำเร็จแล้วเท่านั้น คนฆ่าคนตายก็มีความผิด คนที่ยังไม่ได้ฆ่าคนตายแต่มีเจตนาชัดเจนว่าพยายามจะฆ่าคนก็มีความผิดเช่นเดียวกัน พฤติกรรมของพรรคก้าวไกลเนี่ยสามารถที่จะพิจารณาจากเจตนาของก้าวไกลได้ว่ามีความพยายามที่จะล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นประมุข การแก้ไข หรือการยกเลิกมาตรา 112 เนี่ยแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าก้าวไกลต้องการให้ประชาชนมีเสรีภาพในการที่จะหมิ่นประมาทก็ได้ ดูหมิ่นก็ได้ อาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทและผู้สำเร็จราชการ ก็สามารถทำได้และทำได้ง่ายขึ้นด้วย มีทั้งการเสนอให้ลดโทษหรือให้เป็นคดีแพ่งแทนที่จะเป็นคดีอาญาด้านความมั่นคงใครทำผิดก็ให้ไปเสียค่าปรับ หรือถ้าจะ ให้เป็นคดีหมิ่นประมาทก็ต้องให้สำนักพระราชวังเป็นโจทยื่นฟ้องเอา แบบนี้เนี่ยมันคือการให้พระมหากษัตริย์มาเป็นคู่กรณีกับประชาชนในศาลนะคะ เจตนาของพรรคก้าวไกลที่ทำให้ศาลท่านวินิจฉัยว่าเป็นการเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย ดูได้จากการสนับสนุนผู้ชุมนุมที่ทำผิดกฎหมายมาตรา 112 การไปเป็นนายประกันให้กับผู้ที่โดนคดีมาตรา 112 แล้วก็มีคนในพรรคก้าวไกลนั่นแหละครับโดนคดีมาตรา 112 อยู่ด้วยหลายคนมีทั้งคนที่ศาลตัดสินว่ามีความผิดจริง และคนที่กำลังรอฟังคำพิพากษาอยู่ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากว่าติดตามการสื่อสารของแกนนำพรรคและบรรดาด้อมของพรรคบนพื้นที่โซเชียลมีเดียเนี่ย เรามักจะพบข้อความหมิ่นประมาท ข้อความที่เป็นการดูหมิ่นกล่าวหาพระมหากษัตริย์และพระราชวงศ์อยู่เนืองๆการปราศัยการบรรยายการแสดงปาฐกถาการให้สัมภาษณ์ของบรรดาแกนนำของพรรคหลายๆคนก็มีข้อความจาบจ้วงล่วงละเมิดกล่าวหาพระมหากษัตริย์ด้วยข้อความที่เป็นเท็จอยู่บ่อยๆเป็นการกระทำที่เซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ สร้างความชิงชังสถาบันให้เกิดขึ้นในหมู่ประชาชนบางกลุ่มซึ่งถ้าหากว่าปล่อยให้เป็นเช่นนี้ต่อไปเนี่ยการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขก็จะทำได้ง่ายขึ้น ดังนั้นศาลจึงวินิจฉัยว่าก้าวไกลเนี่ยมีความผิดตามที่มีผู้ร้อง อีกเรื่องหนึ่ง อาจารย์เสรีบอกว่า คือการที่ไปเอาเจ้าหน้าที่สถานทูตออกมาแสดงความคิดเห็น ห่วงใยประชาธิปไตยของประเทศไทยถ้าหากว่ามีการยุบพรรคก้าวไกล เรื่องนี้เนี่ย มันเป็นการชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้าน อย่าลืมว่าประเทศไทยเราเป็นประเทศเอกราชเรามีกฎหมายเป็นของเราเอง กฎหมายที่ตราขึ้นตามบริบทของประวัติศาสตร์และก็วัฒนธรรม ดังนั้นโดยมารยาททางการทูตและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอันเป็นสากลเนี่ย เจ้าหน้าที่สถานทูต ควรจะต้องมีมารยาทในการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกรณีนี้อย่าล้ำเส้นอย่าก้าวก่ายกับกิจการภายในของประเทศไทยซึ่ง เราไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของใคร สิ่งที่คนไทยควรจะต้องพิจารณาก็คือว่าชาวต่างชาติเหล่านี้เนี่ย มีแรงจูงใจอะไรมีเหตุผลอะไรที่ออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้ มีประโยชน์อะไรหรือเปล่าในการให้การสนับสนุนการกระทำของพรรคก้าวไกลด้วยการอ้างความเป็นประชาธิปไตย หรือว่าจริงๆแล้ว สิ่งที่เขาต้องการเนี่ยคือประชาธิปไตยแบบที่เขาสามารถชี้นิ้วบงการและก็ครอบงำรัฐบาลได้เพื่อผลประโยชน์ของพวกเขาอย่างนั้นใช่ไหม ฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ย อาจารย์เสรีบอกว่าทำให้เรารู้สึกเบาใจและก็มั่นใจ ว่ากระบวนการยุติธรรมของไทยยังสามารถเป็นที่พึ่งของประชาชนได้ท่านวินิจฉัยด้วยข้อเท็จจริงและอยู่บนฐานของกฎหมายที่สามารถอธิบายได้ด้วยตรรกะที่สมเหตุสมผล ลงรายละเอียดชัดเจนก่อนที่จะตัดสินใจสรุปข้อวินิจฉัยท่านปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรอบคอบแบบที่ใครที่คิดจะแถออกมาเถียงคงทำได้ยากนะจ๊ะ ขอบอกค่ะ